ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก สามศูนย์ห้าสี่เจ็ดสาม ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็โอ้ยหลุดกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ก็มีเขาตาเรียกวิ่งเรียกหยังกันแน่อยู่เนาะครับเนาะ ครับมีเขาอยู่สองอาจารย์บ่ งวดที่ผ่านมา ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเลขนั้นหลุดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ศูนย์กับหนึ่งกับประมาณจักตัว ครับแต่ว่าเลขหลักเพิ่นเข้าอยู่เนาะครับเนาะหลักเจ็ดแปดเก้านี่ถือว่าเข้าหลัก ครับเพียงแต่ว่าจับคู่บ่ถึงเนาะครับเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสาม นะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มกับพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะเลข เซียนหนองคายลาวพัฒนานะครับ แต้มพาไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบเนาะครับเนาะ จันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกหก ลาวพัฒนา เซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคาย หนองคาย ครับ โอ้สัตว์บ่พี่น้อง ส่งไกลๆแท้เอาตูดมาจักหน่อย ชัดเจนเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างนะครับ ครับหมวดนี้แปดกับเก้าเลยนะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า บริษัทตัวไหนเนาะครับเนาะแปดกับเก้า สองสามสี่ แปดกับเก้านะครับ ครับจับคู่ก็สิได้ หกหางนะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมี สี่แปด สี่เก้า สามแปด โอ้ สามแปด สามเก้า สองแปด สองเก้านะครับ ชัดเจนว่าเราเลขสามแปด <laughs> ครับปานนี้ ดูเบื้องต้นเน้นนะครับ สี่แปดสี่ สี่แปดสี่เก้าสามเก้าสามแปด แต่ว่าด้วยสองหางเนาะพี่น้องเนาะ สองหางหนึ่งเฮามาเข้าเก่าเด้อครับเด้อ ครับ ยังอยู่สี่แปดกับสามแปดเนาะครับเนาะ ครับประเด็นให้สี่เก้าสามแปดสองแปด สองเก้านะครับเนาะเหลือสี่แปดกับสี่เก้า นะครับ ครับเพิ่นว่าเพิ่นเอาหลักหลักสิบงวดที่ผ่านมาสูตรเก่านะครับ เออสูตรที่มันได้เจ็ดแปดเก้ามาเข้าเจ็ดสาม สูตรเก่านะครับ เอาขอให้เขาปังๆในเด้องวดนี้ครับเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กับสาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ แปดกับเก้านะครับเนาะสี่ แปด สี่ เก้า สาม แปด สาม เก้า สอง แปด สอง แปด สอง เก้านะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ขอให้เขาปังๆในเด้องวดนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายเซียนหนองคาย นะครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆนะครับเนาะ ครับ เอาก็อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้ม <coughs> ไปพ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม